ลูกพี่ไปด้วย ด้วยไปด้วย ไปด้วย โอ้ยเยอะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ เดี๋ยวจะพานั่งรถเสียน้อยหน่อยนะครับมาเอาหิน วิ่งเหลือไหมงานนี้ หกล้อสองสี่ศูนย์ พาเมียมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับรถหล่อ ใครขับ โอ้เสียพง
แล้วเราจะได้ไปยืดเหรอทั้งสองเลยนะ
ฮะ ไม่รู้แล้วเอาไปยื่นทั้งสองเลยเอากี่เที่ยว
เอาวันเดียวสองเที่ยวคนว่า
โอ้ยสามเลย
ดูรถ
ไป จัดไปเลยสามเที่ยวเอาทำไมสองเที่ยวโอ้ย เดี๋ยวรอชมสไตล์การขับเขาหน่อยครับ โอ้ มีพัดลมนี่ด้วยแม่แจ๋วเลย โอ้ยซื้อไปติดรถวะเนาะ โอ้นี่เย็นดีเลย ไอ้ยะ โอ้รถเยอะฮะ
กินข้าวยังพูด
กินแล้วกินยัง
เดี๋ยวผมยังไม่หิวหรอก
เอ้ยลดลดน้ำหนัก
<laughs> ลดน้ำหนัก
เออเพิ่มเพิ่มเนื้อ <laughs> เออเกียร์ตันมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ต้องหาจังหวะ
ทำไมต้องเปิดไอ้นี่ด้วยแอร์มันไม่เย็นหรือไง
มันเย็นอยู่แต่ผมยัง ให้มันเป่าเนี่ยนะ
ฮะ โอ้
ให้มันเป่าอากาศ
เอ๊ะ
แต่เย็นมันเย็นฉ่ำพูด
มันฉ่ำเกินวะ
ครับฉ่ำบางทีผมก็ปิด
อืม
บางทีผมก็ปิดบางทีผมก็เปิด
แม่ลูกหนักเท่าไหร่กันนี่
แต่ตัวนี้น่าจะ น่าจะยี่สิบเท่าไหร่เนาะ
ฮะ
จำไม่ได้กันนี่
ยี่สิบ ยี่สิบกว่า
น่าจะยี่ไม่ไม่ถึงหรอกยี่สิบ
ถึงไหมไม่ถึง
ยี่สิบกว่ารถ
สิบห้าแค่นั้นแหละใช่ไหม
วัน สิบเท่าไหร่
ไปคันนี้น้ำหนักสิบเอ็ดตันครับ
ใส่ยากอยู่นี่ครับ ถ้าเกิด ใส่ไม่โดนจังหวะมันกลากกลากอย่างนั้นเลย
เออ
ต้องขับ ต้องขับบ่อยๆถึงจะชินคนขึ้นขับใหม่ๆไปไม่เป็นเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ไหม
ไม่เข้าเลย
อืม
ดังกลากกลากอยู่นั่นเลย
เหรอ
ครับ ก็มาหินอะไรใต้สะพาน เราไปนู่นแล้ว
นู่นเราไปทางนู้น เมื่อกี้ไปเอาไหน
เรา นู่นแล้วผมไปเอา ผมไปเอาหินสามสี่ แต่ตรงนี้ผมว่าไกลกว่านี้เนาะ
เมื่อกี้วิ่งมาทางไหนเส้นไหน
นี่เลยว่าทางเข้าตรงนี้ไม่ต้องอ้อมไปทางนู้นทางนู้นไกลนี่
แต่รถหนักก็ไม่ให้วิ่งนี่
ใช่นี่
เออรถเบามาได้
ผมบอกแต่ทางนี้เอง
นี่
นั่นเร็ว
โอเคครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลย
ใจแข็งจริง
วัยรุ่นห้าสิบตัน นี่ ไปวิ่งทรายวันนั้นทางเข้าเป็นไง
โอ้
ฮะ
ยังนั่นเร็ว
ยังโหดวะ
ยังเข้าไป เข้าไปทางเข้าไปจากโบตั้งสวัสดิ์จากตะช่างเข้าไปข้างหน้าเลยเข้าไปปุ๊บทาง
อืม เออ โลหนึ่งวะ
คิรีคลุกคลิกคลุกคลิก
เนี่ย
แล้วเข้าไปข้างในอีกข้างหลัง รถพ่วงพวกเพื่อนผมมันโทรบอกว่าโอ้ยจะเข้าไปได้บ่รถหกโลน้อยขนาดรถพ่วงพากันดึงเมื่อวานนี่ผมทุกข์ใจเลยผมแล้วนี่ลองเอารถเข้าไปโอ้จมโลหน้าปุ๊บผมว่าโอ้
เออ <laughs> เออ เนี่ย
จะไปบ่
อืม
เลยฝืนๆโทรหาเสียน้อยเสียน้อยบอกว่าเอาไปได้ลองดูก่อน
เออ
เอ๊ะเผื่อมันจะได้
เออ <laughs> เออ
มันไม่ได้หรอกลองไปดูก่อน ผมก็บุกเข้าไปเถอะฝืนเข้าไปเถอะ
เนี่ย
ว่าดีเอาไมโครดันตูโด
เออ
ฝนก็ตกด้วยวันนั้น
นี่
โอ้ นี่ได้ออกมาได้
เดี๋ยวเรารอรถตักก่อน
นี่มันผมไม่ได้กลัวเลยกลัวรถมันจะ พังรถเขาแล้ว
อืม
โน
กระจนพังมาไม่คุ้มเลย
กันชน นั่นเร็วกันชนหักกันชนเที่ยว
ยางระเบิดอีก
ซวยอีก
ขาดทุนเลยวันนั้น
ขาดทุนแล้วยางระเบิดอีกเปิดไฟหลีให้เขาปะยางมาเนาะ
เออ เออ
ข้างๆทางเปิดไฟหลีไว้แบตหมดอีกที่นี่พวกกลับวีเลยผมนอน
โอ้ยกำกำกำ
ผมนอนถึงตอนเช้าผมว่าโอ้กำบีด
นี่ครับ ก็
ลอย
<laughs> ยับแล้วเหรอ
อยากทรหดเลยไปเที่ยวแรกอยากทรหดเลย
ไม่ใช่จะวิ่งงานนี่ได้กำไรอย่างเดียวนะไม่มีนะครับมีแต่ขาดทุนครับ
นั่นเร็ว อุปสรรคหลายเหมือนกัน้นี่
โอ เอาละครับมาแล้วนะครับ
แบบเบียร์สักวันเดียวเพื่อวะ
ต้องให้ค่าตักเขาไหมเนี่ย
ให้เร็ว
เออให้ไปเลยเขาจะได้ตักให้เนาะ
หมดหมดว่าร้อยหนึ่งโอ้เฮ้ย
ร้อยหนึ่งไปเลย
รอบเดียวนั่นแหละ
เออ ไปแล้วครับ วันหลังก็ซื้อกาแฟมาไม่ต้องให้ตังค์ ซื้อกาแฟมาให้ โอ้ ไฟเอ็มร้อย ไปเซลฟี่เพราะ คลุกฝุ่น <laughs> เออผมไม่ลงดีกว่านะฝุ่นจริงๆครับ น่าจะ ถ่ายให้เท่าแก่ดูครับเสียน้อยนะครับ นี่ ไปเต็มแล้วครับ ลองนั่งดูว่ามันจะ กระทุงไหม
นิ่มอยู่
นิ่มไหม
นี่
ดันไหมลูกดันไหม
มัน มันไม่เท่าไหร่นะพี่วุฒิถ้าไม่เบรกถ้าเบรกอะมันดัน
นะ อืม
ว่าลูกมันยาวกว่าแม่ เวลาช่วงลงเนินเวลาเบรกเนี่ยมันดันดันต้องดึงไอ้ตัวลูกมันช่วยถ้าเบรกแต่อย่างเงี้ยมัน
กระตึกกระตึกอยู่นะ อืม อันนี้อะไรเบรกลูกเหรอ
ครับ
อืม
นี่เบรก
แล้วนี่อะไร
นี่ที่ชาร์จเสียบโทร้ศัพท์
โอ
เสียบพัดลม
ไอตัวล็อกลูกเหรอ
นี่ดิตัวล็อกลูก
อ๋อนี่ล็อกลูก
โอ้ยไอ้นี่นี่นี่ตัวพับล็อก
ไม่ นี่เหรอ
สวิตช์พับล็อกสวิตช์ยกดำ
อ๋อ วิ่งตึงไหม ไปเส้นสองสี่เนี่ยตึงไหม
มันมันจะเสียไอ้ตรงทางก่อนถึงไอ้ไอ้ตะกูไอ้แยกตะกู
อ๋อไอตรงนั้นเนินดิตะโกน่ะ
ครับนั่นเลย มันจะเสียไอ้ทางที่เล แต่ถ้าไปทางนั้นอ่ะมันจะไหลยาวเลยมันเป็นมันเนินแบบไหลไหลไม่ค่อยได้เหยียบคันเร่งหรอก
อืม อ๋อ วันนี้เติมน้ำมันมาเท่าไหร่
เติมมาสองพัน
สองพัน
สองพันหมดประมาณ หมดประมาณ
เมื่อกี้เที่ยวหนึ่งแล้วคำนวณแล้วน่าจะเหลือไป น้ำมันเที่ยวเท่าไหร่
น่าจะประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยนี่เลยประมาณเจ็ดเจ็ดร้อยนี่เลยอ่ะเจ็ดเจ็ดแปดร้อยนี่เลย
หกร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดแปดร้อย
ประมาณนี่เลย ก็ถือว่า
เนื้อยี่สิบสี่ตัน
ก็ถือว่าได้น่าจะ ได้อยู่
มันจะเหลืออยู่เนาะ
น่าจะเหลือ
ถ้ายางไม่ระเบิดเหมือนวันนั้น
ถ้าวิ่งวันหนึ่งสามเที่ยวสี่เที่ยวมันก็
เนาะ
คุ้มอยู่
วันหนึ่งได้สี่เที่ยวแจ่มเลยนะ
ครับนั่นเลย
คนขับต้องขยันครับมานอนรอเลยครับ
ถ้าแกเหลือเลยเลย
เออ
ถ้าแกเหลือนะ
อันนี้เท่าแกให้เที่ยวเท่าไหร่ สองร้อยเหรอ
เป็นรายวันแต่เขาจะเหมือนครับรายวันปกติเลย
อ๋อรายวัน อ๋อ
เหมือนทำอยู่ร้านเลยแต่แกจะบอกอย่าให้พิเศษอยู่
อ๋อพิเศษ
เราก็ช่วยเขาเลยเนาะ
เออพิเศษใส่ไข่เนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวขึ้นตาชั่งก่อนเนาะ
เราก็ ช่วยเขาวิ่งอัดอัดเอาอัดเร่งเที่ยวเอาถ้ามัน save น้ำมันถ้าน้ำมันมันอยู่ได้แล้วก็
เนาะ
เหยียบเหยียบ
มันต้อง save หลายอย่างเลยเนาะ
เหยียบเหยียบให้เขาหน่อยเพื่อ
น้ำมัน แต่จะ save ยางได้ไหมแค่นั้นแหละ
นั่นเลยยากนี่เลย
เอ อยางนี่เรามองไม่ได้ไม่ โอ้ กี่ตัน
อันนี้สามสิบหกตันสามร้อยอู้
เกินวะ
เกิน
นี่ ไปเดี๋ยวไปคลุมผ้าใบก่อนนะครับโอ้โหพูดเลยครับ ไปจอดคลุมผ้าใบร่มๆก่อน โอ้คันเขียว โอ้ เอ็ดเจ็ดร้อยซะด้วย เอาจอดคลุมผ้าก่อนนะ โอ้โหร้อนเลย แดดจ้ามากครับ ต้องคลุมครับไม่งั้นโดนครับสี่ร้อยนะ สี่ร้อยห้าร้อยแล้ว ถ้าคุยได้ก็สองร้อย เดี๋ยวเราจะนั่งไปด้วยครับ รอบนี้ใส่มาประมาณ น่าจะยี่สิบห้าตันครับ ไหนว่าจอดร่ม
มามาจะจอดตรงนั้นแคบโพด
ฮะ
มาจะจอดตรงนั้นแคบโพด
โอ้ เอฟ ซี เยอะว่ะคันนี้
ฮะ
คันนี้ เอฟ ซี เยอะ
นี่อันนี้
โอ้
โอ้ยที่ไหนแท้
เอฟ ซี เยอะจังคันนี้เนาะ
ไปตรงไหนกันมันรู้จักเนาะ
เออ คันนี้จะเปิดไหมนี่
เก็บหลักฐานไปก็พอแล้ว
กลุ่มง่ายอยู่
วิ่งวิ่งไปพอเต ให้เขาทำกิน
อืม เอ้ย โอ้มันดังกระตึกกระตึกเลยนะ
นั่นเร็วมันหนัก ต้องหาจังหวะมัน ถ้ามันเข้าไม่ได้ปุ๊บ ต้องไล่เกียร์ใหม่ต้องเบรกให้มันหยุดรถแล้วไล่เกียร์ใหม่เลย
เหรอ
เร็วขนาดไหนก็กลากกลากเลย ถ้ามันไม่เข้า
อืม นี่ไม่ใช่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้นี่
ไม่รู้นะผมไม่เคยลอง
ได้
แม่นี่
แมนเอาใส่เลย ให้มันได้รอบก่อน
โอ้ใช่
<laughs> เห็นไหมไม่ต้องเหยียบคลัตช์อ่ะ เออ
ผมเห็นแต่เขาพูดนะแต่ผมไม่เคยทำ
นะ
นั่นเลย
เหยียบมันได้รอบแล้วก็ยัดเลย
โอ้
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลย
ไม่เคยเล่นแล้วงี้จัด
เฮ้ ย เปลืองคลัตช์เลย
นะ
เปลืองคลัตช์ ว้าท่ออยู่ตรงนี้หนวกหูเลยว่ะ
นั่นเหรอ
อืม ว้า
ตรงหูแล้วทำไฟ
อืม
มันออกทั้งสองข้าง ปิดหมดแนวคลาก็
ฮะ
ดีกว่าไม่ได้ปิดเฮ้ยไอ้ผ้าใบมันยางมันขาดด้วยเลยไม่ค่อยได้ใช้
ก็ ไม่เสียงเหมือนรถอะไรวะ เหมือนพวกสแกนเนียเหรอ
นั่นแหละมันรถนอกน่ะ
เนาะ
ดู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 นอกมันมันเหมือนมันเดินหอบ
เออ
กว่าจะไปถึงกว่าจะนั่นบ่ายสองบ่ายสามที่ไหน
ไป ไปถึงนู่นก็ประมาณ
บ่ายสามครึ่งอยู่แล้ว
บ่ายสามลงอีก จริงๆทันนะ เพราะว่าโรงโม่เขาปิดดึกอยู่ น่าจะทุ่มหนึ่ง
มันปิดกี่ทุ่มนะ
น่าจะทุ่มหนึ่ง
นี่พรุ่งนี้ไปเตรียมพร้อมเพื่อได้เอาเสื้อผ้ามานอนอยู่นี่เลย
ว้า ต้องแช่ขวาแล้วครับเพราะว่าฝั่งนี้นี่ ไม่ไหวครับ ขออภัยด้วยครับ <laughs> แช่ขวายันไฟแดงนู่นแล้ว เอ๊ะ
มันจะเก่า เนี่ยมันเสียแต่ตรงนี้ที่หนึ่ง
โอ้ โอ้เสียงท่อ โอ้
ไม่ได้เปิดกระจกไม่ได้
เปิดไม่ได้ป่ะ
คือมันเสียฝั่งนู้นเหรอ งั้นเปิดกระจกฟังเสียงเนาะ
ฟังเสียงกูอยากฟังเสียงไหมยังโหดเลยวะ ฝั่งโน้นเปิดได้ไหม
เปิดได้
ไหนเปิดฟังเสียงหน่อย เออ โอ้เสียงปั๊บปั๊บเลย
เร็วๆมันร่อนนะขับเร็วไม่ได้
ร่อนเนาะ
มันมันไม่เหมือนไอ้รถใหญ่นี่
เออ ไอ้ฟอกโทรมาแล้ว
ขับเร็วๆหน่อยมันร่อนเลย
โห
ครับ
เออรถเปล่าเองเข้าตรงเมื่อกี้มันใกล้
ใช่ป่ะครับ
เออ
ตรงไปอย่างเดียวเลย
ตรงอย่างเดียวเลย
ตรงไปตรงสี่แยกนั่นหรอ
เออรอบหน้าเข้าตรงนั้นเด้อ
ครับครับ
เออ
ไม่รู้หรอก
ตรงไหน เอส เจ็ดร้อยสีเขียวน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ผมไม่รู้หรอกนึกว่าพี่โจโรเกนะ
เออ ลืมบอกว่าเข้าตรงนี้มันใกล้
นี่มันไม่ต้องอ้อม
ผมก็ถามอยู่ว่ามีทางลัดเข้าทางนี้ไหม
เออ <laughs>
อันนี้ตรงไปอย่างเดียว
โอเค
ครับครับ
เสียป๊อก เที่ยวที่สามแล้วเมื่อกี้
ฮะ
เที่ยวที่สามแล้ว
นะ
อืม
มาตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
โอ้รถมันแบบมันสะดวกกว่ากันโอ้แบบมัน
ใช่ไหมเอออันนี้อันนี้ไหนจะจอดคลุงจอดคลุม
ไปเรื่อยเนาะ ไอ้นี่มัน ไอ้จะจอดลูกอีก
ไปถึงก็ต้องถอดอีกจอดอีกโอ้ ไอ้นั้นไปถึงถอยเทอย่างเดียวเนาะ
นั่นเร็วอันนี้ไหนจะลูก
อันนี้ต่อลูกต่ออะไรอีก
ต่อลูกเสร็จก็ต้องวนรถมาใส่อีก
เออเสียเวลาตรงนี้เนาะ
นั่นเอง แต่ตอนนั้นปั๊บไปถึงที่เทเสร็จเทเสร็จ
ใช่
รับตั๋วกลับ
เออ
อันนี้ต้องไป เกลี่ยผ้าใบอีก
โอ้ เอฟ ซี เยอะกว่าคันนี้ นี่เราผ่านทางแบบหฤโหดมาแล้วนะครับ <laughs> เอ้ยเขายังเชื่อหน่อย นิ่มแล้วครับตอนนี้ โอ้ทางกิเลนี่ลำบากครับ ถ้าเอาเมียมานั่งด้วยน่าจะเที่ยวเดียวเนาะ
เที่ยวเดียวแค่นั้นแล้ว
นิ่มอยู่ครับตรงนี้ทางสวย
เนี่ยช่วงมันจะ
คนขับก็จะสบายหน่อย
มันจะไหลไปช่วงนี้เลย
อืม
ดีเลย
นี่ลอยลำได้แล้วครับ
ไปถึงยาวอยู่
น้ำมันก็จะประหยัด
มันเป็นเนินเลยผมว่าเนี่ยทางเนี้ย เป็นเนินขึ้น
พรุ่งนี้จัดไปเลยสามวันนี้สองพอวันนี้มา
เปิดชนะก่อน เปิดดูทางก่อน
ทดลองดูก่อนนะครับ
ยางไม่ค่อยดีด้วย
อืม โอ้ถ้าได้เครื่องสามร้อยเนาะ หาโรโบคอปเครื่องสามร้อยมาแล้วก็ทำเป็น สิบล้อแท่นเตี้ยเนาะ
ครับนั่นเอง
แจ๋วเลยวะ
เจียวเลยเหลียว
สิบล้อแท่นเตี้ยดีกว่าเนาะ
ครับนั่นเร็ว พูดรถเยอะแค่วันนี้
โอ้ มีแต่สีขาวเลยวะ โรงงานยาง เนี่ยรถพ่วงงานเยอะครับเห็นไหม
วิ่งข้าว
วิ่งกันแบบฮึมฮัมฮึมฮัมเลยครับดู
ครับนั่น
โอ้รถสวย เสียพงจอดดาวนี่ก่อนไหม
ไหน
นี่ไง ดาวนี่พลังใบนะ
โอ้ โอ้นี่ร้าน
นี่
ร้านอะไรนี่
นำท่อมไง
อ๋อเมื่อกี้นะ
นี่แหละ
นี่นะ
นี่แหละ
จะกินบ่
ไม่
โอ้
ถามว่าเสียพงจะกินไหม
เออผมถ้ากินก็หลับเลยแล้ว
นี่
มันไม่ค่อยถ้าคนอื่นกินค่อยนั่นอยู่แต่ผมถ้ากินนี่ มันเจอเออย่างงี้ไม่รู้ไปไหนมันเย็นๆแล้วมันมันมันง่วงนะ
อ๋อ เราใกล้จะถึงแล้วครับ เอาแล้วครับถึงแล้วครับ <coughs> ควันท่วมเลย วิ่งไปเถอะครับงานประจำครับผม ไม่รู้ประจำหรือเปล่านะเพิ่งมาวิ่งวันแรก <laughs> ขึ้นไปช่างก่อนครับ
ต้องให้มันทีไป
เอาเดี๋ยวเอาผ้าใบออกก่อนครับ นี่ครับ ถ้าได้วิ่งประจำก็จะดีเลยครับ ผมก็จะได้ซื้อรถพ่วงมาสักคันครับ <laughs> มาจอดในตรงน้ำอีก อ๋อพร้อมแล้วครับ เทได้ เสียเวลา คลุมผ้าใบนะครับเปิดผ้าใบ อ้าว ลืมปลดเบรกมือ โอ้ เออฝีมือ ฝีมือสุดจัด ไอ้ผมถอยจะถอยได้ไหมเนี่ย เอายกผิดอีก โอ้ยตายเหอะ มาหน้าหน่อย ต้องไปเก็บโลกก่อนนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับผม
ตัดไว้ตรงนี้เลย